กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงวิเคราะห์จุดขายครับท่านผู้ชมครับเชื่อหรือไม่ว่ามีบริษัทหนึ่งครับเป็นบริษัทคนไทยเองได้รับทุนนะครับถึง50ล้านจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับหลายคนเองไม่รู้จักนะครับวันนี้เราต้องเชิญเข้ามาเพื่อจะพูดคุยกันถึงความสำเร็จไปทำอย่างไรถึงได้ทุนเรียกได้ว่าเป็นทุนวิจัยในการที่จะมาก่อตั้งโรงงานในประเทศไทยนะครับวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากดร.มานพ วัฒนวงศ์วิบูลย์ครับท่านเองเป็นประธานกรรมการบริษัท พีจีพี กรุ๊ป ขณะนี้ท่านอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับท่านดร.ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผมอยากเรียนถามก่อนที่เราจะเข้ามาในเรื่องของเรื่องทุนเนเธอร์แลนด์ที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
อยากถามด้วยว่า PG&P Gold Star มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ครับ ก็จริงๆเนี่ย
ครับ
เราเกิดจากทีมนักวิจัย
ครับ
ของประเทศเนเธอร์แลนด์
ครับ
กับ ทีมนักวิจัยของไทย
ครับ
นะครับมาร่วมงานทำงานวิจัยเนี่ยเกี่ยวเรื่องธัญพืชในบ้านเรานะครับเนื่องจากบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองเกษตรกรรม
ครับ
ผลผลิตที่ได้ออกมาเนี่ยก็ตกต่ำตลอดเวลาเราก็เลยมีแนวทางว่าถ้าเราเอาเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมาเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะฮะ
ครับ
ก็จะช่วยทำให้ประเทศเรานั้นมีความเจริญเติบโตไปได้ก็เลยเริ่มทำงานวิจัยกันเมื่อ 25 ปีที่ผ่านมา
ครับ 25 ปี
ก็ 25 ปีที่ผ่านมาแล้วก็มีการพัฒนาต่อเนื่องจนสำเร็จเป็นสินค้า
ครับ
แล้วก็เริ่มมาก่อตั้งนะครับก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าตั้งเป็นบริษัท marketing เนี่ยใช้เวลามา 14 ปี
ครับ
แต่ พีจีพี Gold Star เนี่ยก็เป็นหนึ่งบริษัทในเครือ
ครับ
ที่ทำเกี่ยวเรื่อง marketing
ครับ
นะครับก็เพิ่งเปิดดำเนินการได้มาประมาณปีเศษๆนะครับ
ครับผมถามนิดหนึ่งเมื่อกี้เห็นท่านดร.มานพพูดถึงเรื่องของธัญพืช มันมีความแตกต่างอย่างไรระหว่างธัญพืชกับสมุนไพร
จริงๆ
มันตัวเดียวกันไหมฮะ
คือจริงๆเนี่ยสมุนไพรเนี่ย ถ้าคำจำกัดความจริงๆของสมุนไพรเนี่ยสมุนไพรก็คือตัวที่ออกฤทธิ์
ครับ ครับ
ก็คือตัวยาที่อยู่ในสมุนไพร
ครับ โอเค
เป็นเพียงแต่ว่า ในตัวยานั้นเนี่ยเรายังไม่มีงานวิจัยว่าใช้ไปขนาดไหนโดสขนาดไหนจะมีความอันตรายขนาดไหน
เท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ โอเค
นี่คือจุดด้อยของสมุนไพร
ครับ
ส่วนในธัญพืชเนี่ยตัวที่เราเอาออกมาใช้เนี่ยก็คือเล่นเกี่ยวกับเรื่องสารอาหาร
โอเค
ตัวอย่างเช่นพวกโปรตีน
โอเค
พวกโพลีแซคคาไรด์เพปไทด์
ครับครับ
ในลักษณะนั้น
ครับ
ซึ่งเป็นสารอาหารที่ใช้กับร่างกายแล้วมีความปลอดภัยสูง
อืม
ครับ
เดี๋ยวว่า
เพี ยงแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยการที่จะเอาสารอาหารที่ดีออกมาจากธัญพืชเนี่ยต้องอาศัยเทคโนโลยี
ครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับครับ
ใช่ไหมฮะครับถ้างั้นเองผมอยากถามนิดหนึ่งว่าถ้าเรามองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยถ้าเรามามองเรื่องของสินค้าหลักๆนะครับที่
ครับ
ทางบริษัทได้จัดได้ทำเนี่ยมีอะไรบ้าง
จริงๆเราเองเนี่ยเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านที่เรียกว่า food biotechnology
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องธัญพืช เราเก่งเรื่องธัญพืช สามารถเอาสารอาหารที่ดีของธัญพืชต่างๆ ที่มีอยู่ในเมืองไทยนะครับ
อืม
ก็เยอะแยะครับ กลุ่มของข้าวบ้านเราก็มีถ้าเป็นสายพันธุ์นี้ก็หลายหลายพันสายพันธุ์
เยอะมาก
<laughs> หลายพัน
เรามี เรียกได้ว่าเยอะมากเรียกว่าครับ
เยอะมากๆครับข้าวโพดก็มีหลายสายพันธุ์
ครับ
กลุ่มของถั่วก็มีหลายสายพันธุ์
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยเราเน้นเรื่องธัญพืช โดยเฉพาะในประเทศไทย
อือฮึ
ครับ
อืมก็คือเอาธัญพืชมาทั้งหมดแล้วก็มาทำนวัตกรรม
ใช่ครับ ใช้เทคโนโลยีที่ได้มาจากเนเธอร์แลนด์
ครับ
นะครับที่อาจารย์ดรคูเซ่เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของโนว์ฮาวตัวนี้เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับท่านก็มีความเชี่ยวชาญด้านนี้มาประมาณสักเกือบ 40 ปีแล้ว
ครับ
ปัจจุบันท่านก็เป็นอาจารย์สอนปริญญาเอกอยู่ที่มหาลัยวาเกเนเกนที่เนเธอร์แลนด์
ครับถ้าอยากให้ท่านดรมานพเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ทุนที่เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นนำ
ครับ
ว่ามีความเป็นมาอย่างไรอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับ คือจริงๆเนี่ยรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีการอุดหนุนประเทศเราตลอดเวลา
ครับ ครับ
โดยเฉพาะตรงที่ว่าถ้าเรามีโนว์ฮาวอะไรก็ตามเนี่ยที่สามารถช่วยให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับมีการพัฒนาโดยเฉพาะสินค้าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเมืองเกษตรกรรม
ครับ
เขาจะให้ทุนวิจัย
ครับ
นี่บังเอิญในส่วนของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ชาวเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับต้นๆของประเทศเนเธอร์แลนด์
อือฮึ
ก็เลยมีbackground ตรงนั้น เมื่อมีมาร่วมมือกับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ของไทย
ครับ
นะครับ ทางรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เรา submit ขึ้นไป ทางรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ก็มีนโยบายอยู่แล้วว่าอะไรก็ตามที่เป็นโครงการที่ช่วยทำให้เกษตรกรของบ้านเราเนี่ยมีความเป็นอยู่ดีขึ้น เขาก็จะให้
อือฮึ
แล้วจนกระทั่งเราเองเนี่ยก็มีการ ในช่วงปีนั้นก็มีการสมัครเป็นพันๆบริษัท
อือฮึ
ก็ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยเขาคัดเลือกจนกระทั่งเราได้คนเดียว ในปีนั้นเราก็ได้มากหน่อยคือล้านยูโร
อือฮึ
49.7 ล้านบาท
ณขณะนั้นนะครับอืม
ณขณะนั้นครับแล้วก็เป็นเงินที่ให้ฟรี
ครับ
เพื่อมาสร้างโรงงาน และเอาโนว์ฮาวที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยมาลงในประเทศเรา
อือฮึ
นะครับเลยปัจจุบันนี้เนี่ยเราเองเราก็สร้างโรงงานอยู่ในเมืองไทย
อือฮึ
นะครับ ปัจจุบันนี้เรามี 2 แห่งแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ได้รับการอนุเคราะห์ก็ถือว่าเป็นบริษัทถ้าเป็นบริษัทเครือข่ายเนี่ย น่าจะเป็นบริษัทเดียวในโลกที่เราได้ทุนของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ในระดับนี้
อืม นี่ครับแล้วอันนี้ด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เราเองเนี่ยพัฒนามีโครงการหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ข้างนอกกล่าวขานกันมากก็คือโครงการมอบรักมอบล้าน
ก็ครับอย่างที่เรียนอาจารย์ทราบว่าจริงๆ ทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยผมคิดว่า เราไปอยู่ที่ไหนทั่วโลกเนี่ยยังไงก็มีความสุขไม่เหมือนประเทศเรา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยเราก็มอง เนื่องจากว่าเราบังเอิญได้ทุนจาก รัฐบาลไทย
รัฐบาลเนเธอร์แลนด์ไทยด้วย
และรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ด้วยรัฐบาลไทยด้วยนะครับในการทำงานวิจัยจนกระทั่งเรามีสินค้า
โอเค ครับ
ในระดับโลกซึ่งสินค้าเราเนี่ยได้ไปได้รางวัลเหรียญทองที่กรุงปารีสที่ฝรั่งเศส
ครับ อืม
นะครับแล้วก็สามารถส่งออกได้ทั่วโลก
ครับ
ทุกวันนี้ผมส่งออกประมาณ32ประเทศ
ครับ
นะครับเราก็เลยคิดว่าเมื่อเราเป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจเล็กๆคนหนึ่ง
อือฮึ
เราเห็นประเทศเรา ค่อนข้างจะยุ่งเหยิง
อือฮึ
นะครับมีสีเสื้อหลายเยอะแยะไปหมด
ครับ
สิ่งที่เราเป็นนักธุรกิจที่เราอยากเห็นก็คืออยากให้บ้านเมืองสงบ
ครับ
ผมก็เลยมีแนวคิดว่าถ้า เราสามารถทำให้คนไทยด้วยกันเนี่ยที่ทุกคนมีศาสนาใช่ไหมครับให้ผู้นำศาสนาหมายความว่าศาสนาพุทธก็พระเณรชี
ครับ
ศาสนาอิสลามก็โตอิหม่ามนะฮะหรือ
ครับ
brother sister ในศาสนาคริสต์
ครับคุณพ่อด้วย
ก็
ครับ
บุคลากรเหล่านี้ สำคัญที่สุดคือต้องแข็งแรง
ครับ
ถ้าท่านแข็งแรงเนี่ยท่านก็สามารถสอน นะลูกศิษย์ลูกหาให้ได้มากขึ้น
ครับ ครับ
ก็จะช่วยทำให้คนไทยมีการปล่อยวาง
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่จะปรองดองกันมันก็จะง่ายขึ้น
ครับ
เราก็เลยมีความแนวคิดตรงนี้ที่จะตอบแทนสังคมนี่คือประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งในโครงการนี้เนี่ยผมก็จะดูแล ผู้ป่วยอนาถา
ครับ
จากเราที่เราเดินทางเนี่ยในบ้านเราเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้ป่วยอนาถาเนี่ยเวลาจะมาโรงพยาบาลเนี่ยโดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยนะครับต้องออกบ้านตั้งแต่ตี
ครับ
3ตี 4 มารอตั้งแต่ตี
อือฮึ
5หลังจากนั้นกว่าจะเจอหมอพบหมอ2นาที
ครับ
แล้วกลับไป เนื่องจากปัญหาคือบ้านเราก็คือบุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอ
ครับยังขาดอยู่
เพราะฉะนั้นเจอหน้าหมอ2นาทีเนี่ย
ครับ
คุณภาพในการรักษาเนี่ยมันอาจ จะไม่ได้ดีเท่าที่ควร
ครับ
ซึ่งจากประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ยการใช้สารอาหารควบคู่กับการรักษาด้วยแผนปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็ช่วยทำให้คนไข้ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยดีขึ้น
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเราก็จะตอบแทนสังคมโดยให้2กลุ่มเนี่ยนะครับก็คือผู้นำศาสนา
ครับ อืม
ทุกศาสนา
ครับ
และผู้ป่วยอนาถา
ครับ
นะครับจำนวน1ล้านคน
ครับ
ให้กินธัญพืชสกัดของเราเนี่ยเพื่อทำให้คนเหล่านั้นมีสุขภาพแข็งแรง
อือฮึ
นะครับเรามีโครงการตรงนี้1ล้านคนให้กินฟรีทุกเดือนตลอดชีวิต
อ๋อ
ตลอดชีวิต
ครับน่าสนใจทีเดียวก็คือเป็นโครงการที่เรามุ่งเน้น2คนกลุ่มใหญ่กลุ่มที่1ก็คือเป็นกลุ่มของ
ผู้นำศาสนา
ผู้นำศาสนา
ทุกศาสนา
ทุกศาสนา
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธ
ครับ คริสต์
คริสต์อิสลาม
อิสลามขงจื้ออะไร
คงถือเป็นหมดคือทุกนิกายแล้วกันเอาเป็นว่าทุกนิกายที่อยู่ในประเทศไทย
ครับ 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 ครับ
นะครับและกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เรียกว่ายากไร้
ผู้ป่วยอนาถา ยากไร้
ดีกว่านะเรียกว่ายากไร้
ครับ ครับ
นะครับก็สามารถที่จะได้รับโครงการนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
อ๋อติดต่อมาได้ไงฮะ
ก็เราก็จะมี เบอร์โทรศัพท์นะครับก็
ครับ
ขอข้อมูลเพิ่มเติมตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอ
ครับ ก็ 084-427-5125 นะ
ครับ ถึง6ครับ
ถึง6นะครับโทรมาคืนนี้ก็โทรมาได้ใช่ไหมฮะ
ครับโทรมาได้เลยฮะ
0844275125 ถึง 6
ครับ
ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าประมาณนะหนึ่งท่านเนี่ย
มูล
มูลค่าประมาณเท่าไหร่
1,500 บาทต่อเดือน
1,500 บาทต่อเดือนนะฮะต่อเดือนต่อคน
ต่อคน
แล้วก็ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
แสดงว่าปีหนึ่งถ้าเกิดคูณ12ก็ประมาณสัก 20,000 กว่าบาท 20,000 ได้หมื่นกว่าบาท 20,000 ได้
ก็ 18,000 บาทต่อคน
18,000 18,000 ใช่ 18,000 ถูกไหมถูกไหมฮะ
ครับ 18,000 บาทต่อคนต้องการให้1 ล้านคน
ต่อปี 1ล้านคน
ต่อปี
อ๋อ ครับ นะครับก็ท่านผู้ชมครับใครสนใจนะครับโดยเฉพาะเป็นผู้นำศาสนาถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ดูนะครับท่านผู้นำศาสนาไม่ได้ดูเราญาติโยมนะครับญาติโยมก็คือกลุ่มเขาเรียกว่า เป็นญาติโยมนะครับเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดผู้นำศาสนาก็สามารถที่จะโทร มาคุยแล้วก็ไปเรียนท่านผู้นำศาสนาได้ก็ที่เบอร์ 0844275125 ถึง 6นะครับย้ำ 0844275125 ถึง 6หรือถ้าเกิดใครเป็นผู้ยากไร้นะครับประสบปัญหาสภาวะทางการเงินหรือว่าเป็นผู้ที่ยากไร้ก็สามารถที่จะโทรไปติดต่อได้นะครับสามารถที่จะโทรไปติดต่อทางท่านดร.มานพก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นธัญพืชสกัดให้รับประทานนะครับทุกเดือนนะครับนะครับ ผมอยากถามนิดหนึ่งว่ากระบวนการการผลิตหรือโรงงานการผลิตณวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆทุกวันนี้เนี่ยเรา เอาโน้ตฮาวทั้งหมดนี้มาอยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับเรามีโรงงานจำนวน2โรงใหญ่ๆ
ครับ ครับ
นะครับ ถ้ามีกำลังผลิตเนี่ย ตกแล้วเนี่ยต่อโรงเนี่ยประมาณแสนล้านต่อปีนะครับแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยเราเองเนี่ย
ครับ
เราเนื่องจากว่าเราสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร ยกตัวอย่างอย่างข้าวเนี่ยผมซื้อตันละ
ครับ
20,000 เนี่ยซื้อมา6 ปีแล้ว
อืม
ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้
ครับ
นะครับในส่วนของข้าวโพดเนี่ยเราก็ให้ราคามากกว่าท้องตลาดเนี่ยประมาณ 50%
อือฮึ
นะครับหรือกลุ่มถั่วต่างๆเนี่ยเพราะว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ย เราเอางานวิจัยของเรามาทำเป็น เพิ่มมูลค่าได้มหาศาล
อือฮึ
นะครับแล้วก็ทุกวันนี้เราก็ส่งออกเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ย เราได้ก็คือว่าเราสามารถช่วยเหลือเกษตรกร เพราะผมดูแล้วเนี่ยอย่างเมืองไทยเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเป็นเมืองเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกษตรกรบ้านเราเนี่ยนะครับมีฐานะดีผมเชื่อว่าประเทศเราก็จะเจริญขึ้น
อือฮึ
ฉะนั้นถ้าทุกวันนี้เนี่ยเราประกันราคา 15,000 ยังมีปัญหา
ครับ
เนื่องจากเราไม่สามารถเพิ่มมูลค่าแต่ถ้าใช้เทคโนโลยีของเราเนี่ยนะครับเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้ไอ้ปัญหา
ครับ
15,000 เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ
อืมก็คือเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าให้กับ
สินค้าการด้านเกษตร
สินค้าการเกษตร
ครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าว
เฉพาะเรื่องธัญพืช
ธัญพืชทุกอย่าง
ครับเราเก่งเรื่องธัญพืชครับ
อ๋อ
ครับ
พูดถึง ในโลกความเป็นจริงเนี่ยทุกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกษตรก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้เนาะ
จริงๆเพิ่มได้
เพิ่มได้เพิ่มได้
อยู่ที่ว่าเราเองเนี่ยเราจริงๆอย่างนี้ครับผมเองเนี่ยสัมผัสกับเรื่องเทคโนโลยีในเรื่องนวัตกรรมมาตลอด
ครับครับ
เพื่อนในวงการที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น
ครับ
โดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยอาจารย์เชื่อไหมครับว่า เรามีการวิจัยเยอะแยะไปหมด
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะอยู่บนหิ้ง
อืม
นะครับได้ไม่เอามาพัฒนาทำให้เกิดเป็นผลประโยชน์กับเมืองกับกลุ่มเกษตรกรหรือว่ากลุ่มที่ ในส่วนของต้นตอจริงๆนะครับก็จริงๆในเมืองไทยนี่ยังมีโอกาสอีกเยอะครับแล้วก็จริงๆงานวิจัยต่างๆเนี่ย
ครับ
มีมากมายมหาศาลเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้หยิบมาใช้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวเท่านั้นเอง
ครับ เขาบอกว่านักวิจัยไทยเนี่ยก็เป็นนักวิชาการ แล้วก็วิจัยอย่างเดียววิชาการอย่างเดียวแต่ขายไม่เป็นทำธุรกิจไม่เป็น
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะอาจารย์ครับครับ
ใช่ไหมฮะ เขาก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการอยู่ห้องแลบทดลองทดสอบนะครับถ้าเกิดเป็นเกษตรกรก็อยู่ในแปลงทดลอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับเก่งครับภูมิปัญญาชาวบ้านเก่งแต่ประเด็นคือขายไม่ได้เพราะไม่รู้จักการทำตลาดเนาะ
ครับ ขายไม่เป็น ถูกต้อง ถูกต้อง
นะอีต้องให้เรียกมาดูรายการเส้นทางนักขายบ่อยๆ
ถูกต้องถูกต้อง
จะได้ รู้จักมีเทคนิคนะ
จะได้ ครับอย่างน้อยได้เปิด สมองของตัวเองว่า
เปิดวิสัยทัศน์เปิดมุมมอง
เป็นอย่างไรถูกครับถูกครับ
นะ สินค้าดีเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รู้จักการขายก็ไม่ได้
ครับ
นะบางครั้งเนี่ยสินค้าที่ดีที่สุดในโลกไม่มีแต่คนที่ขายเก่งเนี่ยก็จะสามารถที่จะนำสินค้าเหล่านี้ไปถึงผู้บริโภคได้
ครับ ครับแต่ถ้าผสมผสานทั้งสินค้าดีแล้วขายเก่งอันนี้สำเร็จอย่างแน่นอน
ครับ ครับ ก็ยิ่งดีแน่นอนยิ่งไปอย่างแรงครับไปอย่างแรงไปอย่างแรงเป็นจรวดเลย
ครับ ครับ ครับผม
ครับผมอยากถามนิดหนึ่งผลงานวิจัยหลักๆของบริษัทมีอะไรบ้างตอนนี้นะขั้นหนึ่ง
จริงๆเนี่ยเราวิจัยออกมาเนี่ยก็คือเราสกัดเอาที่เรียกว่าเอนไซม์จากธัญพืช
ครับ
นะครับเมื่อเราดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายสามารถสร้างเอนไซม์ในการช่วยย่อยอาหาร
ครับ
แล้วก็สร้างเอนไซม์ที่เรียกว่า metabolic enzyme ก็คือทำให้ร่างกายเรามีพลังงาน
ครับ
พอร่างกายเรามีพลังงานอย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็ทำให้ทุกเซลล์แข็งแรง
ครับ
นะครับอาการที่เราเจ็บป่วยทั้งหลายแหล่ก็ฟื้นตัวได้ถ้าเราผสมผสานกับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน
อือฮึ ครับ
ก็ทำให้การเจ็บป่วยเนี่ยหายเร็วขึ้น
ครับ
นะครับส่วนคนปกติเนี่ยก็จะทำให้กินไปแล้วก็จะดูดีครับเพราะว่าพอร่างกายมีพลังงานก็จะแข็งแรงนะอีกประเด็นที่1ประเด็นที่2เนี่ยเรามีการ
ครับ อือฮึ
เพิ่มมูลค่าให้กับกล้วย นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยเจอปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนเรื่อง มะเร็งลำไส้ซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับ ผู้มีอันจะกินทั้งนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือว่าปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าเรากินกล้วยดิบทุกวันวันละ8ใบ
อื
นะครับ
ม
นักวิทยาศาสตร์ ไทยในกลุ่มของผมเนี่ยก็เลยมีการวิจัยว่าทำยังไงเราเอาสกัดเอาสารอาหารจากกล้วยออกมานะครับทุกวันนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับกล้วยตัวนี้เป็นกล้วยผงสกัดนะครับเมื่อเรากินเข้าไปเนี่ยก็ช่วยทำให้แบคทีเรียในลำไส้ของเราดีขึ้น
อือฮึ
พอแบคทีเรียลำไส้ดีขึ้นกระบวนการย่อยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นโรคต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องระบบทางเดินอาหารเช่นโรคกรดไหลย้อน โรคแผลในกระเพาะนะครับโรคท้องอืดนะครับแล้วก็โรคมะเร็งลำไส้นะครับพอใช้กล้วยสกัดลงไปเนี่ยนะครับก็เหมือนเรากินผลกล้วยดิบตลอดเวลาทุกๆวัน
อือฮึ
นะครับมันก็จะช่วยทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ย ดีขึ้นนะครับและอาการต่างๆที่เกิดจากลักษณะนี้เนี่ยก็หาย
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่ง
จริงๆจริงๆผมเนี่ยเป็นคนชอบบริโภคกล้วยมากนะ
ครับ
แล้วผมกำลังเรียนท่านดรมานพด้วยว่ากล้วยดิบเนี่ยเขาทานกันยังไงฮะทานยากมากเลยนะ
คือ
คือกล้วยสุกเนี่ยยังโอเคนะฮะแล้วก็ห่ำๆนิดนึงอะไรนะฮะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างสุกอะโอเคแต่ถ้า
ถูกต้องครับ ครับ ถ้าสุกไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลหมดแล้วอาจารย์
ใช่ไหมแต่เราทานเนี่ยคนทานก็จะรู้สึกว่าโอเคทานได้แต่ถ้าเกิดกล้วยดิบเนี่ย
ครับ
มันทานยากมากเลยนะ
ครับทานยาก
อย่างน้อยอันที่หนึ่งก็คือรสมันก็ฝาดๆมาก
ยกเว้นไป อาหารเวียดนามนะครับอาจารย์
อ๋ออันนั้นก็คือเขาฝานๆมันฝานๆนะแต่ว่ามันไม่ใหญ่อะมันไม่ได้ชิ้นใหญ่
ครับแต่ว่าเขา ก็บอกฮะถ้าอาจารย์อยากให้ระบบทางเดินอาหารดีเนี่ยต้องกินกล้วยดิบวันละ8 ใบ
นั่นน่ะสิก็ทานลำบากเหมือนกันนะ
คงยากนะครับ
ยากมากนะ
นี่ถึงมีงานวิจัยตรงนี้ขึ้นมาฮะเราถึงทำงานวิจัยตรงนี้ขึ้นมา
อืม
ซึ่ง ในโลกนี้ยังไม่มี
เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้ออกวางตลาดนะครับก็พูดถึงว่าง่ายในการที่จะบริโภคมากเลย
ก็ ออกวางตลาดแล้วครับ
ไม่งั้นเองลำบากมากในการที่จะบริโภคกล้วยดิบเนี่ย
ถูกครับ
อืม
ครับ
บางครั้งเห็นเนี่ยแม่ค้ายังไม่ขายเลยฮะ คือไปขอซื้อเนี่ยเขายังบอกว่าจะอย่าเอาไปเลยมันดิบไม่อร่อย
ยังกินไม่ได้
กลัวเสียชื่อคือแม่ค้าเขาก็กลัวเสียชื่อนะ
ครับจริงๆประโยชน์สูงสุดอยู่ที่กล้วยดิบนี่เอง
ครับ
นะครับ
อืม
พอกล้วยสุกไปแล้วเนี่ยกินมากๆอาจจะเป็นเบาหวานได้
น้ำตาลเยอะ
น้ำตาลเยอะเกินไป
เออใช่ๆๆผลไม้บางอย่างก็ไม่ควรบริโภคมากเพราะว่าน้ำตาลจะเยอะ
ครับ ถูก ครับ
อืมก็หายากนิดหนึ่งนะครับกล้วยดิบเนี่ย
กล้วยดิบครับ
<chuckles> แต่ณวันนี้เองมีนวัตกรรมที่ทำให้กล้วยดิบเนี่ยมาเป็นกล้วยผงแล้ว
ครับก็หนึ่งเดียวยังไม่มีใครทำตรงนี้ออกมา
ครับเอาไปทำยังไงครับชงทานหรือว่ายังไงหรือว่าดื่มได้เลย
เราตอนนี้สะดวกเราอยู่ในรูปแคปซูล
อ๋อ
กับอยู่ในรูปผสมกับกาแฟ
อืม
กินกาแฟไปแล้วเนี่ยป้องกันปัญหาเรื่องท้องอืดป้องกันเรื่องกรดไหลย้อน
อืม อือฮึ
แล้วก็ป้องกันมะเร็งลำไส้ได้เพราะมันทำให้แบคทีเรียแข็งแรงและสมดุล ครับ
อืมถ้าอย่างนั้นเองถ้ามองเนี่ยในเรื่องของแผนการตลาด
ครับ
นะครับณวันนี้เองเนี่ยแผนการตลาดเป็นอย่างไรบ้าง
คือจริงๆเนี่ยเราเองเนี่ยเราทำธุรกิจด้านนี้มาเนี่ยโดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ครับ
คือเราทำมา14 ปี
ครับ
สิ่งที่14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นเนื่องจากเราเป็นนักวิชาการและเป็นนักธุรกิจเพราะฉะนั้นสิ่งที่
ครับ
ที่สิ่งที่เรามีจรรยาบรรณมาตลอดก็คือว่าเราจะต้องใช้สินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้า
ครับ ครับ
นะครับแต่บังเอิญเนี่ยเนื่องจากเราเป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าของเราส่วนใหญ่จะเป็นสินค้านวัตกรรม
ครับ
ก็คือใช้โน้ตฮาวใหม่ๆ
ครับ
และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
10 กว่าปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยเพิ่งมีการปรับปรุงเรื่องแผนการตลาดนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของบริษัทที่เรียกว่า พีจีพี Gold Star เนี่ย
ครับ
นะครับก็ได้ประมาณสัก 8 เดือน
ครับ
นะครับก็ได้รับการตอบรับดีจากนักธุรกิจเครือข่าย
ครับ
เพราะว่าจริงๆเนี่ย หลายท่านเนี่ยที่ทำงานในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยยังหาทางออกไม่เจอว่าเอ๊ะทำไมในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ครับ
เป็นธุรกิจที่ดีมากและน่าสนใจและน่าทำแต่ทำไมเรา ทำไปแล้วเนี่ย6 เดือน1 ปี2 ปีต้องเปลี่ยนบริษัท
อยู่ไม่ได้ใช่
ตลอดเวลาตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
ครับ ณวันนี้ครับ
ครับ
ณวันนี้เองเนี่ยPGP Gold Star เนี่ยมีสมาชิกประมาณเท่าไหร่แล้วฮะ
ถ้านับตั้งแต่เริ่มแรก
ครับ
14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณแสนเศษ
ครับ ครับ
แต่ถ้านับ พีจีพี Gold Star เนี่ยที่เราสตาร์ทมาประมาณ8 เดือนเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณหมื่น
โอ้ก็โอเคแล้วนะ
ครับครับยอด7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็180 ล้านแล้ว
อืม
เราสร้างผู้นำที่มีรายได้เดือนละ 800,000 กว่าบาท
ครับ
2 ท่าน
อืม
แล้วก็รายได้หลักแสนนี่อีกประมาณ40 กว่าท่าน
โอ้ก็ถือว่า
เยอะครับ
ดีทีเดียวฮะ
เยอะครับเพราะว่าแผนตัวนี้เนี่ยที่เราทำมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นแผนที่ทันสมัย
ครับ
ครับ
แหมเสียดายเวลาน้อยไปนิดหนึ่งนะฮะได้ข้อคิดแล้วก็ได้มุมมองดีๆอยากท้ายที่สุดอยากให้ท่านดร.มานพฝากอะไรถึงท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆฮะ
คือจริงๆอย่างทุกท่านที่ทำธุรกิจด้านเครือข่ายอยู่นะครับอย่าเพิ่งท้อใจเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจผมถือว่าเป็นธุรกิจที่สุดยอดที่สุดแล้วนะครับแต่การที่ท่านจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยท่านจะต้องเลือกนะครับเลือกสิ่งที่ถูกนะครับเลือกบริษัทให้ถูก ผมเองเนี่ยตอกย้ำตลอดเวลาว่าธุรกิจทุกธุรกิจนะครับจะยืนยาวอยู่ได้นะครับตลอดไปถ้าบริษัทนั้นเนี่ยมีสินค้าที่มีคุณภาพ และถ้าเกิดมีการมีนวัตกรรมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้สินค้าเราเนี่ยนะครับไม่มีคู่แข่ง และถ้าเกิดสินค้าเราสามารถพัฒนาจนกระทั่งไปทั่วโลกได้เนี่ยนะครับเราก็ทำเครือข่ายไม่ใช่ในประเทศไทยอย่างเดียว
ครับ
นะครับเราสามารถทำได้ทั้งโลก
ครับ
นะครับก็ฝากไว้ครับอย่าเพิ่งท้อใจสำหรับนักธุรกิจเครือข่ายทุกๆท่านนะครับท่านอยู่ในธุรกิจที่ถือว่าสุดยอด
ครับ
ที่สุดแล้ว
รายการเส้นทางนักขายต้องขอขอบคุณท่านดร.มานพ วัฒนวงศ์วิบูลย์ครับท่านเองเป็นประธานกรรมการ พีจีพี กรุ๊ป นะครับต้องขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับหรือว่าใครที่เป็นญาติโยมนะครับเป็นของผู้นำศาสนานะครับอยากที่จะเข้าโครงการร่วมเขาเรียกว่ามอบรักมอบล้านนะครับนั่นหมายถึง1 ล้านผู้นำศาสนานะครับก็จะได้รับการเขาเรียกว่า รับประทานธัญพืชสกัดนะครับจากบริษัท พีจีพี กรุ๊ป นะครับแล้วก็รวมถึงผู้ยากไร้ด้วยผู้ที่เรียกว่าด้อยโอกาสนะครับยากไร้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามติดต่อได้ที่ 0844275125 ย้ำนะครับ 0844275125 หรือจะโทรเข้าไปพูดคุยกันก่อนไปปรึกษาก่อนก็ได้ครับหมดเวลาช่วงวิเคราะห์จุดขายครับช่วงหน้าอาจารย์อุทิศรอเราอยู่ครับในช่วงของ How to เฮงครับแต่ตอนนี้เราพักสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วง How to เฮงสักครู่ครับ